แอตตาเนาะสาวลงเข็มแรกเป็นของชิโนแวค เข็มสองเป็นแอตตา เข็มที่สาม เข็มที่สองเนาะสาวลง
จักสิเป็นจังไดเนาะ
จะ
เข็มแรกยังไข่เลยจ้ะพี่น้อง
จะเป็นอย่างไร
เบิ่งดอกงามๆจ้ะพี่น้อง พอได้ถ่ายให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเนาะ
จ้า ว่าเห็ดที่บ่ต้ม
เบิ่งจ้ะพี่น้อง
ว่าเห็ดที่บ่ต้มออกเรื่อยๆพี่น้อง
บ่ต้อง
สวัสดีครับ พามาขุดเห็ดพี่น้อง
หัวเช้าๆเลยแหละ
เห็ดปวกหัวดำ
กับบ่เช้าปานไหนเนาะบ่ต้องจักโมงแล้วนะ
ไม่ชอบไปไหน เจ็ดโมงกว่าแล้วพี่น้อง
เจ็ดโมงกว่าแล้วจ้ะพี่น้อง วันนี้วันที่สองแล้วจ้ะเมื่อวานในหวยออกแล้วเนาะ
จ้า
เมื่อวานเขาไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้าวันนี้วันที่สองเดือนสิบเอ็ดพี่น้อง
ออกบ่ค่อยหลายปานใดเนาะบ่ต้อม
ออกบ่ค่อยหลายปีนี้
บ่รู้เป็นหยังจ้ะพี่น้องปีนี้ ฝนฟ้าอากาศเป็นอย่างไรแล้วฝนตกดุฝนบ่บ่ต้อม
มีส่วนพี่น้อง
เบิ่งจ้ะ โพนนี่สองจุ้ม เห็นสองโพนเลยเด้อจ้ะพี่น้องอีกโพนนึงจากบานเนาะบ่ต้อมเนาะ
อยากบาด เมา
อันนี้ก็ดอกกำลังสวยอยู่เด้อจ้ะพี่น้องโพนนี่ พูดเลยบ่ต้อม พอได้ถ่ายให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเนาะ
จ้า ว่าเห็ดที่บ่ต้ม
เบิ่งจ้ะพี่น้อง
ว่าเห็ดที่บ่ต้มออกเรื่อยๆพี่น้อง
เอาออกบ่ค่อยหลายเนาะบ่ต้อม
ออกค่อยหลายได้เก็บทุกวันพี่น้อง ดอกสวยๆเนาะ
จ้า
ได้เก็บทุกวันอีหลีเนาะตกลงของเรา
มื้ออื่นเราก็ต้องไปฉีดยาเนาะบ่ต้อม
จาก
ฉีดยาวัคซีนเข็มที่สองนะจ๊ะพี่น้อง
วันที่สามพี่น้อง
วันที่สามมื้ออื่น
ดอกสวยพรุ่งนี้ก็ อาจจะไม่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเด้อพ่อบ่ต้อมกับสาวลุง
เพราะว่าบ่ได้หาเนาะ
พ่อบ่ต้อมสาวลุงไม่ได้หาไปฉีดวัคซีนพี่น้อง เป็นกำลังใจให้บ่ต้อมกับสาวลุงเลยเด้อฉีดวัคซีนวันที่สาม <coughs> เข็มที่สองเนาะสาวลุง
จักสิเป็นจังไดเนาะเข็มแรกยังไข่เลยจ้ะพี่น้อง
จะ จะเป็นอย่างไร
เบิ่งดอกงามๆจ้ะพี่น้องจ้ะ ดอกสวยมาก
เป็นกำลังใจให้บ่ต้องสาวลุงหน่อยเด้อวัคซีนเข็มสอง แอตตา ดอกสวย
ดอกน้อยตัวนี้
ดอกน้อย ถึงน้ำซ้ำ หนูกิน
ใช่กำลังโผล่ก็ยังบ่
เออแห้งเดือแห้งโผล่ว่ะ
บ่
นี่นี่นี่มาเบิ่งสรุป
จงบ่ได้เนาะบ่ต้อง
จงมาได้
พออยู่ใกล้บ้านกับเจ้าจ้ะพี่น้อง
ข้างทางพร้อม
สวนสวนปาล์มบ่อนสาวลุงทำงานนี่เด้อจ้ะ
สวนเท่าแก่ บ่ต้องมาสลุง
ปีนั้นออกหลายหลายอีหลีเด้อจ้ะพี่น้องปีนั้นปีที่ว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า
เอาไปขายได้ตั้งหลายบาทเด้อจ้ะพี่น้องเนี่ย เพราะว่าปีนั้นมีแม่ค้ามารับซื้อเนาะบ่ต้อมเนาะ
มาจากจังหวัดเมืองกาญพี่น้อง ลงมารับซื้อ
เพิ่นมารับซื้อเองเนาะ
นี่ดอกก็สวยอะ เดี๋ยวไป
ดอกหัวดอกยังน้อยเลยเนี่ยนะ
ไหน ที่มือมาตอม
อ๋อบ่แม่นอ๋อไอ้นั่นหัวรุดละ โพนนี้อยากจูมนะจ๊ะพี่น้องอีโพนนึงอยากบานเนาะบ่ต้อง
ดักสวย
มึงขาอวบใหญ่ๆนะจ๊ะพี่น้องมึงใหญ่กว่าป้ามือบ่ต้อมอีกเลยค่ะ
ใหญ่กว่า บ่ต้อมใช้มีด ใช้มีดแทงนี่ เอาไม่ใช่ลึกพี่น้องนี่
เอาง่ายๆเลยสิ
ไม่ พอเราถ้าเกิดใช้มีดแทงอ่ะมัน แทงไม่ถูกเชื้อข้างล่างสลุง เนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหมเราไม่เราไม่ไม่ถึงเชื้อเขา
ขาใหญ่ๆแล้วเนาะ
หาที่ใหญ่อวบๆดอกๆสวยๆ
เบิ่งเราลงไปเห็นคนเฮ็ด <laughs> ถอกน้อยพอดว่า
นี่ดอก ดอกก็สวยเลย ไปไปดูอีกโพนนึง
นี่จ้ะพี่น้องโพนี้เนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า
ได้แกงได้พัดแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องจ้ะอีกโพนึงจ้ะ เนาะบ่ต้อม
โพนที่สอง
โพนที่สองจ้ะพี่น้องโอ้บ่ค่อยหลายไปไหนเนาะปีนี้โอ้ย จักเป็นอะไรบ่เนี่ย
บัตรต้อมลื้อไปแล้ว โพนนี้
ออกบ่หลายปานใดจ้ะพี่น้อง
ดอกยังสวยอยู่
ยังสวยจ้าแต่ทอดแต่บานนะสิเนาะ
ก็จะบาน
บัดเฮามาหาอีหลีพอบ่เห็นนี่นะบ่ต้อม
ดอกสวยเนาะคุณลุง
จ้า สวย หอมหินเฮนเลยว่ะ อิหยังโอ้ยเริ่มจะแก่แล้วตัวนี้
เริ่มจะแก่ตัวนี้ เอาดองดอง
ดองอย่างเดียวมันปะ
ดอง
ตัดจุดตัดจุดแล้วก็แล้วนะ ขาวตัวนี้
สวยไหม
สวยอยู่จ้ะ
ไม่ใช่เห็ดเน่า
เงินจุ่มเรายังสวยอยู่
ไม่ใช่เห็ดเน่าพี่น้อง
เมื่อวานอยากทึ่งเห็นบอกมีสามรุ่นเนาะ
จ้ะ ที่มาต้มไรสดอะเนาะ
จ้ะ
ดอกสวยๆเลย แต่ใหญ่
<laughs> ไม่ได้เห็นดอก
ไม่เห็นบอก
สาวลุงไม่ได้จ้องเนาะ
เอาหมดเลย นี่
เนี่ยตัวนี้บ่เนี่ยเป็นยังไง มาเบิ่งดู เป็นยังไงมาจังไดตัวนี้
ถอนเลยบ้าตะลุก
ถอนรถเอาได้ละถอน เพราะจังไดขาเพิ่นก็รีบอยู่แล้ว
นี่
แต่ยังเอาได้อยู่มันบ่
เอาได้
ดอกใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง จุ่มเดียวในกระเจียวอิ่มหมดอันครอบครัวเนาะบ่ต้อม
โอ้อิ่มเลยแล้ว ดังปุ๊ดดังปุ๊ดเลย
สองโพนมีทั้งตูมและบานจ้าพี่น้อง ออกบ่หลายอีหลีเนาะปีนี้โอ้ยเป็นอะไรเนาะ
มด โอ้ยมด แม่มดกินแล้วบ่ดอกนี้
เอาได้อยู่นะ ปวดขาเห็นไหมขายังมักใหญ่เห็นเนี่ยนะ
เอาได้บ่แย่งกับมดก่อน นี่ ดอกสวย
ปานดอกไม้เลย เป็นขา เนี่ยค่ะ
ดอก เด็ดเอา ไปฝั่งนู้นฝั่งนู้น
อันนี้สามดอก ตัวพ่นอยู่สี่ห้าดอกเนี่ยเราบต้อมตัวพ่น
ถอนเลยเนาะ
จ้าถอนเลย
แดดเริ่มออกแล้ว
เริ่มแจ้งแล้วเออเริ่มแจ้งแล้วนะ
แดดเริ่มออกแล้ว
เริ่มได้เริ่มออกแล้ว
ดอกสวย
มาพี่จ้าพี่น้อง
เดี๋ยวดิ รีบไปไหนสาวลุง
ยังบ่ อ้าวเบิ่งพี่น้องเกิดบ่ทันหมูแล้ว
ยัง เกือบพันหมู
ทางอื่นบ่มีบ่ตอมมีแต่หม่องนี่ติแจ้ทางพุ่นเบิ่งทั่วแล้วบ่ มามีสามอัน สามสี่ดอกจ้ะพี่น้องกำลังภูมิเลยนะ ภูมิแบบกำลังเริ่มจาง
เป็นจาง เอาเอาดอกนี้ก่อน ดอกเล็ก
ปุ่นทางพวกก็ยังได้ดอกนะ
นู่นดอกนึง เดี๋ยว
เอาก่อนเอาก่อน
โอ้ยดอกนี้ดิ สวยยังสวยนะพี่น้อง
ยังสวย นี่จะอันจุ่มเดียวเลยที่ว่าบานอันนั้นโพดเลยนะ
โอ้โห
อันนี้ยังสวยอยู่
ทางหนีบทางหนีบออกมาลูกออกมา ออกมาลูกออกมานี่ ดอกสวยนะทุกคน
จุ่มนี่กระเจียวกันพอแห้งแล้วเนี่ย แซ่บคักขนาดเลยพี่น้อง แซ่บแซ่บเลยจ้า
ก้อน
ยอมปีนี้จักเป็นอะไรออกก็ปิดกระปล่อย
ขาวสวย
ไปเอาตัวมา
พึ่งบานเนาะสลุง
จ้า ไปเบิ่งอีโพนึงเนาะครับมีค่อยถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งเนาะเรื่องอะไร เนาะบ่าวต้อม
ดอกสุดท้ายเลยพี่น้อง
อุ้ยแมงแมงเต็มเลยบ่าวต้อม จุ่มก็จุ่มสวยขนาดเลย แมงก็ยังเอาไปกินอยู่เนาะ
ดอกสวยนะ เดี๋ยวไปหาเจ๊กหน่อย แล้วค่อยมาสรุปผลงานเนาะสรุปเนาะไม่รู้ว่าจะเจอไม่เจอ
จ้าไป พี่น้องจ้า เอาแค่นี้ก่อนจ้ะย่างจนขาลากแล้วจ้ะพี่น้องได้สองโพนแล้วจ้ะ เดี๋ยวจากไหนค่อยถ่ายพี่น้องมึงอีกแล้วจ้าถ้ามีเนาะ จ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับนี้จ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บ่าวต้อมออนิวชาแนลด้วยจ้าพี่น้อง เราอย่าลืม กดกระดิ่งนำด้วยจ้าพี่น้องเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง